โอ้โห น่ารักจังเลย ใส่ปลอกคอคุณหนู คุณหนูไข่หวาน น่ารักมากเลยลูก ฮะ พี่แป้งใส่ปลอกคอให้เหรอ ฮะ น่ารักจริงๆเลย แมวอะไรน่ารักจัง ลูกแมวอะไรน่ารักจัง ฮะ ทำไมลูก โชกุนจะเอาอะไรครับ เอาอะไรลูก ฮะ อ่า ยายขวัญใจ ไผ่ทอง มีโอ พวกหนูจะเอาอะไรจากแม่ฮะลูก จะเอาอะไรจากแม่ แม่ไม่มีอะไรให้นะ มีแต่อาหารเนี่ย อาหารที่วางไว้ ไอ้เจ้า ข้าวนึ่งเนี่ยค่ะ คนนี้ข้าวนึ่ง คนนี้มีโอ เขาคล้ายๆกัน แม่เกงก็เลยใส่ปลอกคอให้กับมีโอ เพราะว่า ข้าวนึ่งกับมีโอตัวเท่ากันแล้วนะคะ โตไวมาก มีโอตัวตัวใหญ่มากเลย ตัวเท่าข้าวนึ่งเห็นไหมคะเนี่ยข้าวนึ่ง ข้าวนึ่งนี่คืออายุเยอะแล้วนะ มาจากกรุงเทพที่แม่เกียงเอามาเลี้ยงแต่อยู่กรุงเทพนะคะ ตัวใหญ่มาก ทีนี้แม่เกียงก็เลยบางทีอะ หลงหลงลืมลืมลูกอะเนาะ หน้าตาคล้ายกันก็เลยหลงหลงลืมลืมเพราะเขาตัวเท่ากัน ก็เลยใส่ปลอกคอให้กับมีโอ ข้าวนึ่งใส่ให้ไม่ได้ ใช่ไหมโดนตบ เอ้าเล่นอะไรกัน เด็กน้อยเล่นกันน่ารักจัง ไปเล่นกับน้องสิลูกอย่ามาหาแต่แม่ไปเล่นกับน้องไปน้องอยากมีเพื่อนเล่นเนี่ย ดูซิน่ารักจังเลย ใส่ปลอกคอสวยจังลูกมีโบด้วย น่ารักมากเลยลูก หืม สาวน้อย ใครมาชินจังมาเหรอชินจังหาหนูเหรอลูก หืม นี่ก็เหมือนกัน ใบเงินแม่เกียงก็ใส่ปลอกคอให้ เพราะว่าเขาหน้าตาคล้ายๆกันกับดวงเด่นนะคะ บางทีแม่เกียงหลงเรียกลูกผิด เออถ้าเห็นปลอกคอแล้วก็จะได้รู้ว่า อ๋อคนนี้คือคนนี้เนาะอะไรประมาณเนี้ย ไม่งั้นหลงลูกไง เขาคล้ายๆกันเลยอ่ะ ใบเงินกับดวงเด่นอ่ะเหมือนกันมากเลยนะคะ เอ้าสแตมวิ่งทำไมลูก คนนี้ใคร คนนี้แสงเทียนเหรอลูกหืม แสงเทียนใช่ไหม แสงเทียนไหนดูหน้าสิ ใช่ไหม อืม มีคอเป็นจุดๆใช่นะคะ แสงเทียน มีคนนี้น่ารักจริงๆเลยเนี่ยสาวน้อยเนี่ย สาวน้อยไม่ดื้อเลยใช่ไหม เนี่ยไม่ดื้อเลย ปีนเข้าปีนออกจากห้องอ่ะ เขาน่ารักมากเลยนะคะน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลย ชินจังเป็นไงลูก อืม เป็นไงบ้างชินจัง ก็เดินได้เท่าเดิมนะคะก็ไม่ได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ กระเพกกระเพกนะคะ ไอ้เจ้าคนนี้แม่เกียงก็ใส่ปลอกคอให้ สายฟ้าเพราะว่าสายฟ้ากับสายฝนน่ะก็ใกล้ๆเคียงกันแม่เกียงก็หลงก็เลยใส่ปลอกคอให้กับสายฟ้านะคะ กลุ่มนี้มีใครบ้างอิคิวซัง กับใครอีก คนนี้ใครเนี่ยฮะกล้วยไข่ใช่ไหม กล้วยไข่ กล้วยไข่ตัวใหญ่มากเลยลูก น้องพลอยหันหลัง น้องพลอยดอกแก้วโอ้ยขอให้ได้ยินเสียงแม่เถอะ มากันนะคะทั้งน้องพลอยทั้งดอกแก้ว มาแล้วเจ้าเพชรก็มาแล้วนี่ เพชรก็มาได้ยินเสียงแม่ ได้ยินเสียงแม่ไม่ได้เลย ดูเขาแต่งตัว <laughs> โบเบลเลอร์เลยเหรอ่ะลูกฮะ ไข่หวาน แต่งตัวเหรอลูกกลัวไม่สวยเหรอคะ หนูกลัวไม่สวยเหรอลูก ไข่หวานเอ้ย พลอยพลอยมาหาแม่เร็ว กลัวไม่สวย จ้าเอ๋ เสียงใครเล่นกันโอ้ยชินจังกับยิชูซังเล่นกัน ดูเพชรก็ติดแม่เอาเอาวิ่งกันวิ่งกันเอาเอาเอากระโดดตามเขาไม่ได้ลูกชินจัง กระโดดขึ้นข้างบนไม่ได้ลูก ชินจังเอ้ย อยากเล่นกับเขาโอ้ยเขาจะนอน แสงเทียนจะนอนเออห้ามไปยุ่งแสงเทียนง่วง แสดงว่ากลางคืนไม่นอนแสงเทียนอ่ะ กลางวันถึงเนี่ยนอนง่วง ดูดูเจ้าเพชรเจ้าเพชรอยู่กับแม่ <laughs> เพชรเอ้ยอ้าว ทางนี้ก็กล้วยไข่กับมีโอดู เฝ้าแม่ไว้ เฝ้าแม่ไว้ไม่ห่าง แม่อย่าไปไหนนะแม่ <laughs> พลอยพลอยมานี่หาแม่มาค่ะลูกพลอยจ๋า พลอย เล่นกันเบาๆนะลูกอย่าเล่นแรงนะ ข้าวสวย อุ้ย <laughs> รู้จักชื่อตัวเองเหรอลูกเอ๊ะสวยจ๋า รู้จักชื่อตัวเองเหรอคะ เอ๊ะ หนูชื่อสวยสวยเด็กกล่องเหรอลูก สวยสวยเด็กกล่องเหรอคะโอ้ย ไอหมูอ้วนของแม่เอ้ย อาจะเอาอะไรเนี่ยจะเอาอะไรหืมเตี้ย เตี้ยเอาอะไรลูกมาเลียมือแม่จะเลียมือแม่ อืมอืม เตี้ยเอ้ยองครักษ์ของวิเศษกับข้าวสวย อยู่เฝ้าวิเศษกับข้าวสวย สวยจ๋า อ่ะสวยสวยดูทำปากสิลูก ดูทำปากสิเนี่ย คันหูเหรอลูก แมวอะไรมีหนวดหืม ดูหนวดสิเนี่ย หนวดข้าวสวยสิ เอ้ยข้าวสวยมีหนวดเหรอคะ มีหนวดเหรอคะลูก ฮะ หนวดยาวๆอ่ะจ๋า จ๋า เขาสวยเขาเก่งมากๆเลยเขาเป็นแมวที่แบบ เก่งอ่ะเอาตัวรอดเก่งอ่ะ คือเวลามีใครมาเงี้ยเสียงดังๆอย่างเงี้ยเหมือนหรือมีคนมาเงี้ยอุ้ยเขาแบบเดินหนีเอาตัวรอดเองได้เก่งมากเลยนะคะเนี่ย เดินล้มเดินล้มแต่ไปได้ไวมากเลยเดินหนีอ่ะ กลัวใช่ไหมสวย ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ หืม มุดใต้เนี่ยเก่งมากมุดใต้ใต้ตู้เนี่ยเก่งมาก แล้วก็ปีนเข้านะ เข้ากล่องเอง เขาเก่งมากๆเออนอนซะนอนซะไม่กวนละนอนซะนะคะ